สามชั้นนุ่มๆผัดหอมๆนะครับ แบบนี้เลย หมูสามชั้นนะครับต้องการให้เนื้อนุ่มหนังนุ่มต้มเลย เกลือ น้ำส้มสายชู ใส่เกลือกับน้ำส้มสายชูนะครับเพื่อเป็นการดับกลิ่นนะครับโอ๊ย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  โอ๊ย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 อะไรโอ๊ยอะไร
น้ำกระเด็น
อะไร โทษที
แม่ไป
นี่ครบเวลาแล้วนะครับ สามชั้นเย็นตัวลงแล้วก็จะมาหั่นนะครับ นี่นะครับโอ้โหชิ้นใหญ่จังเลย ชิ้นใหญ่ไปนะครับเดี๋ยวหั่นก่อนหั่นเนื้อนี่ นะครับแล้วเราก็จะได้หั่นแบบบางๆ ชั้นนี้ก็จะมี เนื้อหนังมัน นี่ เลือกเอาเลยนะครับตามชอบเลย นี่ครับเนื้อนุ่ม หั่นง่าย นี่นะครับผักชีแล้วก็ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วรากเริ่มไม่เอานะครับ หั่นเลย หั่นก็ใหญ่ๆหน่อย แบบนี้ ทีมงานก็ทักทายนะครับโอ้โหใหญ่เลย ก็ไม่ได้มีแต่สามชั้นแล้วก็ผักชีนะครับยังมีเพื่อนผักชี ขิงนะครับขิงซอยพริกอ่อนนี่นะครับกระเทียม น้ำพริกเผา ตั้งกระทะนะครับก็ใส่น้ำมัน หมู ก็จะผัดกระเทียมนะครับเป็นกระเทียม กระเทียมเนี่ยกับน้ำพริกเผานะครับก็จะผัดให้หอมเลย ตอนนี้น้ำพริกเผาก็หอมดีแล้ว ใส่พริกอ่อนนะครับแล้วก็ขิง ลงไปผัดต่อ หมูสามชั้นของเราเนี่ยสุกอยู่แล้ว ก็ใส่ที่หลังได้เลย วันนี้เราก็จะ ปรุงรสนะครับปรุงรสใส่น้ำปลานี่ใส่ที่ขอบกระทะ โอเคแต่พริกเผาก็มีรสชาติอยู่แล้ว แล้วก็มีซอสหอยนางรม โอเคน้ำตาลนี่ก็จะใส่ไปนิดหน่อย ผัดต่อ ผัดให้แบบว่าเครื่องของเราเนี่ยหอมก่อนนะครับแบบผัดแบบแห้งๆแบบนี้เนี่ย นี่ นี่ก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เร่งไฟนะครับเร่งไฟ ชิมรสชาติกัน เก็บน้อยไปนิดนึงชิมนิดนึง ชึบชึบ นะโอเค สามชั้น ผักชี นี่นะครับก็จะออกแนวแบบคลุกคลิกคลุกคลิก เคลือบนะครับ ผักชีสลดดีแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับก็พอเลย นี่นะครับช่ำๆช่ำๆ เสร็จแล้วนะครับ สามชั้นผัดผักชีนี่สามชั้นนุ่มนวลต้องแบบนี้นะครับผัดแบบถึงเครื่องเลยนะครับน้ำพริกเผาใส่เยอะๆเลย หอมๆสามชั้นผัดผักชีขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เอามีนะครับ ก็ จะมีเนื้อหนังหรือจะมีหนังมันเนื้อก็เลือกเอาเลยนะครับก็หั่นไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเราผัดแบบเข้มข้น ผักชีก็ เมื่อกี้ฟูฟ่องเลยครับตอนนี้ก็เหี่ยวสลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับสามชั้นแล้วก็ต้ม20 นาทีนะครับพอ นุ่มนวลนะครับนุ่มนวลนะครับหนึบๆถ้าเกิดว่าเราไม่ต้มเลยนะแล้วเราก็ไปหั่นแล้วเราผัดแล้วมันก็จะเหนียว เนียบๆไม่หนึบเท่าไหร่ แต่เนี้ยนี่พอแบบเคี้ยวได้นะครับเคี้ยวได้ มีก็เอาช้อนอะไรมารู้เนี่ยช้อนอะไรกลมกิ๊กเลยเนี่ย ช้อนอะไรวะ
ช้อนเกาหลี
ฮะ
ช้อนเกาหลี
ช้อนเกาหลี อ๋อเกาหลีเขากินช้อนกลมๆอย่างเงี้ยเหรออ๋อ นี่นะครับหน้าเกาหลีนะครับนี่ โอ้โหคำนี้ก็ <laughs> หมูเพียบเลย ไปครับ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 